วันนี้มาต่อกันค่ะสำหรับคุณสมบัติของเอ่อคนทำงานที่เป็นที่ต้องการในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นี้นะคะ ข้อ สี่ ถึงข้อ หก นะคะ อ่าอันนี้ก็คืออยู่ในแรงที่ลำดับที่ สี่ ที่เป็นที่ต้องการมากที่สุดนะคะ ก็คือเรื่องของความสามารถในการบริหาร จัดการคนอ่าเรื่องนี้ก็ยังถึงแม้ว่ามันเริ่มจะมีการใช้ เอ ไอ เข้ามา virtual reality ใช้หุ่นยนต์ใช้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่คนถ้ามีข้อนี้แสดงว่า คน ยังมีความสำคัญ อยู่มากๆ เพราะว่าเป็นทรัพยากรที่ มีค่าเลอค่านะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ต้องการคนที่มีความสามารถในการจัดการบริหารคน คือสามารถที่จะ ทำให้คนน่ะทำงานได้ออกมา สำเร็จและก็มีประสิทธิภาพโดยโดยการบริหารจัดการนะคะ ซึ่งพี่พูด พูดไปเลยนะคราวนี้พูดไปเลยว่ามันจะต้องมีต้องทำอะไรบ้างนะคะสำหรับข้อนี้นะคะ ซึ่งการ ตรงนี้ มันเริ่มเป็น soft skill แล้วเริ่มเป็น soft skill มากๆ แล้วก็ถ้าเป็น hard skill ก็คือเป็นศาสตร์ที่ไปอยู่ในทางด้านของการบริหาร หรือทางด้านเกี่ยวกับ humanity อะไร คือคือคือมันเป็นเกี่ยวกับสังคมศาสตร์ มนุษยศาสตร์อะไรพวกนั้นนะคะ ซึ่ง ก็อันเนี้ยมันต้องไปเรียนกันแบบจะสร้างจะสร้างความสามารถในการบริหารการจัดการคนเนี่ย มันต้องแบบ มีเป็นเป็นศาสตร์เฉพาะทางแล้วก็เรียนรู้นะคะ ซึ่งจริงๆติดตามได้ในเพจพี่กิฟนะคะ ก็จะมีการเอ่อเกี่ยวกับเรื่องของการบริหารเป็น มาเป็นพักๆนะคะมามาคั่นจังหวะเวลาที่จะมีเรื่องของ innovation บ้างนะคะเรื่องของ การพัฒนาตัวเองบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็มีเรื่องของการบริหารงานบ้างก็มาติดตามได้นะคะ แต่ว่าเป็นเอาเป็นว่าการความสามารถในการบริหารจัดการคนข้อนี้มันจะต้องสามารถที่จะทำอะไรได้บ้างนะคะ ข้อแรกก็คือว่าต้องสามารถที่จะคัดเลือกคนมาทำงานอยู่ในทีมของคุณเนี่ยได้อย่างเหมาะสมนะคะ คุณต้องเลือกคนเก่งนะคะ หมายถึงว่ามีวิธีการเลือกคนที่เหมาะสมคือคัดคนออกเข้ามาทำงานด้วยเก่งนะคะ แล้วก็มีวิธีการสื่อสารในด้านเป็นเป็น เป็นพลังงานบวกนะคะ เพราะว่าการสื่อสารในด้านพลังงานบวกมันสามารถที่จะกระตุ้นแรงจูงใจ ให้คนเนี่ย ทำงานได้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ทำให้ พาไปสู่ความสำเร็จในการทำงานได้ได้ได้ดีกว่า การที่เราสื่อสารออกไปในทางลบๆนะคะ เพราะว่าเขาพิสูจน์กันมาเยอะแล้วบอกว่าเออถ้าเรา คิดบวกเนี่ยอุปสรรคอะไรเนี่ยมันมาทำลายอะไรเราไม่ได้นะคะ เราโฟกัสไปที่ข้างหน้านะคะ แล้วก็นำพาทีมไปในในในความสำเร็จข้างหน้านะคะ แล้วก็นอกจากนั้นก็คือว่าต้องสามารถที่จะสร้างแรงบันดาลใจและกระตุ้น กระตุ้น ให้ให้ผู้อื่นเนี่ยทำงานได้เวลาที่เพื่อนร่วมทีมเนี่ยเกิดจะช้าและเกิดจะท้อและเกิดจะแบบคิดอะไรไม่ออกอะไรอย่างเงี้ยต้องคนที่มีความสามารถในด้านการบริหารเนี่ยต้องสามารถที่จะ motivate นะ cheer up ทีมนะคะเอ้ยไปสิเราสู้นะทีมเราทำได้ คุณทำได้ฉันทำได้อะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะคะต้องมีความสามารถในข้อนี้ด้วยนะคะแล้วก็ ต้องทำงานเป็นทีมร่วมกับคนอื่นได้ด้วยนะคะและ ต้องมีความสามารถในการสร้างความสัมพันธ์กับผู้อื่นนะคะเพราะว่าอันนี้สำคัญคือถ้าคุณมีความสัมพันธ์ที่ไม่ดีกับคนอื่นคุณจะคิดไปหวังที่จะไปบริหารเขาเลยหรือว่าจะคิดว่าจะไปใช้อำนาจแต่อย่างเดียวอ่ะมันไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องมีการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างกันและกันความสัมพันธ์อันดีระหว่างกันและกันนะคะเพราะฉะนั้นอันเนี้ย ก็คือเป็นคุณสมบัติที่ต้องไปฝึกนะสำหรับคนที่อยากจะมีความสามารถในการบริหารจัดการคนนะคะซึ่งเป็นเรื่องใหญ่แบบเรื่องใหญ่เรื่องหนึ่งทีเดียวนะคะค่ะทีนี้สำหรับข้อห้านะคะ ก็คือ ความสามารถในการร่วมมือกับคนอื่นหรือการ collaboration นะคะพี่ ทำคลิปไปแล้วหนึ่งคลิปนะคะลงไปแล้วที่เพจนะคะไปดูเดี๋ยวไปดูได้เดี๋ยวพี่แปะให้แล้วก็พี่จริงๆมีคลิปที่สองเกี่ยวกับ collaboration นะคะเดี๋ยวพี่กิฟจะเอามาลงเพิ่มให้แล้วก็จะไปแปะลิงก์ให้นะคะว่า การ collaboration เนี่ยมันหมายความว่ายังไงแล้วเราควรจะทำยังไงนะคะถ้า คนท่านที่ดูอยู่ตรงนี้เนี่ยสนใจลองไปคลิกเข้าไปดูนะคะเรื่องของการ collaboration แต่ตรงนี้พี่กิฟจะสรุปให้ง่ายๆก็คือว่าการ collaboration เนี่ยคือต้องมีคุณสมบัติยังไงบ้าง อ่าก็คือการ collaboration คือการให้ความร่วมมือนะแล้วสามารถที่จะควบคุมพฤติกรรมตัวเองของตัวเราเองเนี่ยที่มีต่อคนรอบข้างที่เราทำงานด้วยนะคะก็คือ เราอ่ะต้องถ้าเราจะเป็นนัก collaboration ที่ดีอ่ะให้ให้ความร่วมมือคนที่ดีเนี่ยก็คือว่าเราต้อง ยอมรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นนะไม่ใช่ว่าเราอ่ะถูกอยู่คนเดียวนะคะต้องรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นด้วยนะคะแล้วก็ต้องอตั้งใจทำงานในส่วนของตัวเองให้ดีที่สุด ลองคิดดูว่าคนที่มาทำงาน collaborate กันเนี่ยแต่ละเป็นชิ้นชิ้นชิ้นแต่ละส่วนที่ทำงานแล้วเป็นฟันเฟืองเราเข้ามาร่วมกันเนี่ยเป็นสารงานเป็นหนึ่งเดียวเนี่ย ถ้าแต่ละคนทำงานของตัวเองที่ดีให้ดีที่สุดเนี่ยชิ้นงานภาพรวมมันก็จะได้เป็นสิ่งที่ดีที่สุดถูกไหมคะ แล้วก็ถ้ามีการมีมีงานหลายชิ้นก็ต้องแบ่งหน้าที่การทำงานนะคะแล้วก็ให้ความช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะให้ความเคารพผู้อื่นนะคะแล้วก็ รับผิดรับชอบร่วมกันนะคะเดี๋ยวเน้นว่าพี่กิฟจะแปะลิงก์เรื่อง collaboration เข้าไปดูนะคะให้รายละเอียด detail มากกว่านี้ว่า งานในโลกสมัยใหม่เขา collaborate ทำให้มันเกิด งานที่ perfect ที่งานที่ดีงานที่ยิ่งใหญ่กว่าการทำงานแบบเดิมยังไงนะคะ โอเคค่ะ ทีนี้มาถึงข้อที่หกก็คือเรื่องเรื่องของความฉลาดทางอารมณ์นะคะ โลก ตลาดตลาดงานก็ยังต้องการคนประเภทนี้เหมือนกัน อย่าบอกว่าเฮ้ยเราเป็นคนเจนใหม่แล้วเราแบบ เป็นยุคดิจิตอลนะคะ <laughs> มีศูนย์มีหนึ่ง เราไม่มีเราไม่มีศิลปะในการที่เราจะใช้ ความฉลาดทางอารมณ์ของเราเนี่ยนะคะ มันมันมันก็ทำให้เราอ่ะแบบเขาเรียกว่าอะไร เอ่อ ถ้าเราไปเทียบกับคนอื่นนะคะที่เขามีความฉลาดทางอารมณ์เนี่ย ตลาดงานนะย่อมต้องการคนที่มีความฉลาดทางอารมณ์มากกว่าอยู่แล้วแล้วก็ คิดง่ายๆว่าถ้าเราจะมีแฟนมีครอบครัวหรือมีเพื่อนน่ะเราก็คงจะเลือกคนที่เขาเอ่อมีความฉลาดทางอารมณ์ มากกว่าคนที่ไม่มีเนาะทีนี้ความความฉลาดทางอารมณ์เนี่ยมันจะต้องมีอะไรบ้างนะคะ ก็คือแบบถ้าเราพูดอะมันเหมือนแบบโอ้โหทฤษฎีมากเลยฉลาดทางอารมณ์ฉลาดยังไงวะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็คิดว่าตัวเองฉลาดทางอารมณ์อยู่แล้วนะคะแต่จริงๆต้องกลับมาเช็คตัวเองนะคะว่าเออเราเนี่ยรู้จักตัวเองเอ่อมีความรู้จักตัวเอง ดีพอไหมมีสติรู้เท่าทันตัวเองไหมเขาเรียกว่า self awareness นะคะเช่นเวลาที่เราเกิดอารมณ์โมโหฉุนเฉียวหรืออะไรเงี้ยเรามีสติไหมรู้ตัวไหมนะคะว่าเออเรามีอารมณ์ลบอย่างนี้ด้วยนะ พยายามยั้งตัวเองได้ไหมที่จะไม่ให้ทำให้ออกอารมณ์ไปให้เกิดความเสียหายเนี่ยก็เรียกว่า self awareness awareness นะคะคือมีสติรู้ตัวนะคะข้อสองอ่าอย่างที่บอกพอมีสติรู้ตัวแล้วต้องรู้จักควบคุมตัวเองเขาเรียกว่า self control นะคะควบคุมตัวเองยังไงควบคุมอารมณ์ตัวเองนะคะเช่นสำคัญเลยความโกรธนะคะ พอใครมาพูดอะไรนี่คุณโกรธกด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 คุณควบคุมตัวเองไม่ได้นะคุณสูญเสียอำนาจในในตัวเองแล้วคุณควบคุมตัวเองไม่ได้คุณควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้คุณก็แสดงออกไปในในในสิ่งที่ลบนะคะ หรือความรู้สึกอื่นๆ เช่นความรู้สึกตื่นเต้นนะคะความรู้สึกกลัวนะคะเช่นเวลาเราจะต้องไปพูดในที่ Public อย่างเงี้ย แล้วเราเราก็ต้อง control ตัวเองให้ได้ถ้าทุกคนตื่นเต้นนะทุกคนมีความรู้สึกกลัวแต่เราควบคุมมันได้ไหมเราก็ปรับระดับให้มันกลับมาสู่ใกล้ใกล้เคียงกับสภาวะปกติได้ไหมนะคะเนี่ยเขาเรียกว่าการ มีมี self control นะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือว่า รู้จักสร้างแรงบันดาลบันดาลใจให้กับตัวเองเขาเรียกว่า self motivation คืออะไรก็คือว่าอันเนี้ยถ้าเราท้อเราถอย เราเอ่อเราอาจจะไม่ได้มีคนที่แบบเป็นผู้บริหารจัดการคนที่มา motivate เรา รอบข้างอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่จริงๆแล้วตัวเรานี่แหละเป็นเจ้านายของเราเองที่สำคัญที่สุดนะคะ บริหารจัดการตัวเราเองเนี่ยสำ-เอ่อเป็นคนที่สำคัญที่สุดเลย ก็คือว่าเราต้องให้กำลังใจตัวเราเองนะคะถึงงานยากเราก็ ให้กำลังใจตัวเองว่าน่าเราทำได้นะ ถ้าเราเอ่อมีการล้มเหลวในระหว่างทางเนี่ยเราก็ อ่ะพักก่อนแล้วก็ กลับมาลุกขึ้นมาสู้ต่อมาวิเคราะห์ดูซิว่าเออนี่วันนี้มันทำไมมันถึงทำแล้วผิดพลาดทำแล้วล้มเหลวมีปัจจัยอะไรแล้วเราจะหาปัจจัยอะไรที่ทำให้เกิดความสำเร็จนะคะ หรือว่าเออเศร้าท้อใจ มีปัญหาส่วนตัวที่บ้านมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานอะไรอย่างเงี้ยมีปัญหาต่างๆเนี่ยแต่เราต้องสามารถที่จะ motivate ตัวเองนะคะให้กำลังใจตัวเอง แล้วก็ลุกขึ้นกลับมายืนขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งได้นะคะ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของความฉลาดทางอารมณ์นะแล้วก็มีความเข้าอกเข้าใจคนอื่นเขาเรียกว่า empathy นะคะก็คืออันนี้ข้อนี้นะมันเป็นข้อที่สำคัญด้วยนะสามารถที่จะนำข้อนี้ไปใช้ในการที่จะ เรา จะไปเอาลูกค้าดึงลูกค้า มาเพิ่มฐานลูกค้าของเราเพราะเรามีมีข้อนี้เรารู้จักเห็นอกเห็นใจลูกค้าไงเราไปยืนอยู่ในรองเท้าของลูกค้านะคะหรือว่าเราไปยืนอยู่ใน รองเท้าของผู้ร่วมงานของเราอ่ะคิดในมุมคนอื่นเขาบ้างนะคะเข้าเข้าใจความเป็นไปของคนอื่นนะคะว่าเออทำไมเขาทำอย่างนี้เขารู้สึกยังไงแล้วเราจะช่วยแก้ปัญหาเขาได้ยังไงนะคะ อ่ะนะคะแล้วสุดท้ายก็คือว่าต้องสามารถที่จะ บริหาร ความสัมพันธ์นะคะบริหารคนอื่นได้อันเนี้ยมันก็เป็นศัพท์ย่อยเห็นไหมในความสามารถในการบริหารจัดการคนเหมือนกันนะคะเป็นข้อเดียวกันเลยก็คือว่าสามารถบริหารความสัมพันธ์ได้เขาเรียกว่า relationship management นะคะ เนี่ยก็คือว่าคนเราอ่ะต้องต้องแบบเราจะไปขอให้ใครทำงานเนี่ยเราไม่ได้เป็นเครื่องจักรเนาะไม่ได้เป็นเครื่องไม่ได้เป็นเครื่องจักรแบบเอา process นี้ส่งส่งต่อ process นี้ยังไง process นี้มันต้องทำงานอะไรเงี้ย แบบอย่างนี้ เป็นแบบมารับกันเป็นช่วงๆอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นหุ่นยนต์อย่างเงี้ยมันมันเป็นระบบที่ มันมันไม่ใช่เป็นระบบของมนุษย์ที่ยังมีอ่ะยังมีอารมณ์มีความรู้สึกมี เอ่อ รักโลภโกรธหลงทั้งหลายแล้วก็มีความหลากหลายข้อสำคัญคือมี variety มีความหลากหลายนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย <coughs> relationship นะคะสำคัญเราต้องรู้เขารู้เรานะคะเราต้องรู้จักที่จะเอ่อ เข้าไป ทำยังไงอะที่จะทำให้คนอื่นเขาทำงานให้เรานะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องแบบบังคับหรือสั่งอย่างเดียวอะเรามีวิธีการพูดไหมนะคะเรามีวิธีแรงจูงใจให้เขาไหมอ่ะเราสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนอื่นได้ไหมนะคะอ่าอันเนี้ย มันก็เป็นเรื่องใหญ่เรื่องนึงเลยเรื่องความฉลาดทางอารมณ์นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยลองหาเนาะเดี๋ยวลองลองดูว่าลองฝึกกัน เพราะว่า อ่าอย่างเรื่องความฉลาดทางอารมณ์เนี่ยพี่กิฟก็มีแบบเออเหมือนเป็นข้อย่อยๆที่เสริมขึ้นมาว่าทำยังไงจะให้เรารู้จักตัวเราเองดีพอนะทำยังไงทำให้เราทำงานมีความสุขทำยังไงทำให้เราเข้าใจคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีคลิปเหล่านี้อยู่อยู่ใน อยู่ในอยู่ในอยู่ในเพจของพี่กิฟนะคะ แล้วเอ่อเดี๋ยวครั้งหน้าเรามาต่อกันนะคะอันนี้ถึงข้อหกแล้วใช่ไหมเดี๋ยวครั้งหน้านี่คือข้อเจ็ดถึงข้อสิบพูดรวบรวบทีเดียวเลยนะคะ ว่าเอ่อ คนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ย ต้องมีคุณสมบัติแบบนี้นะ เตรียมตัวนะคะ แล้วก็หาพัฒนาตัวเองนะคะ เพื่อที่ให้เราเป็นที่ต้องการของตลาดงานหรือว่า เพื่อที่จะให้เรามีความก้าวหน้านะคะ อย่างรวดเร็วในอาชีพการงานเรานะคะ ก็วันนี้ต้องขอบคุณมากเลยนะคะ ที่มารับชม แล้วก็ยังไงก็อย่าลืมติดตามเพจพี่กิฟด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ